อยู่ที่จังหวัดโคราชนะครับ ไม่เคยเห็นรถดูใน TikTok เสร็จปุ๊บโอนจอง และตอนนี้กังวลว่ารถโอนได้เหรอ มีเล่มเหรอ มีปัญหาเหรอ รับรถแล้วมีปัญหาไหม เลยรับพี่มาที่นี่ มาดูเองกับตาว่ามีปัญหาไหม พี่สวัสดีครับ ใช่ครับพี่
มาแล้วมาแล้วเห็นตัวจริง
มาเมื่อคืนเมื่อวานวิดีโอคอลคุยกันตอนผมอยู่ขอนแก่นใช่ไหม
ใช่ใช
ใช่ครั่บ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อครับพี่
ครับ
ตามมาตามมา
โอเคครับถ่ายรูปกัน
พี่มาจากจังหวัด
มั่นใจ
มาจากโคราชครับ
โคราชค่ะ
อ๋อ
รับอากาศหนาววันแรกเลย
อ๋อครับพี่
ถ่ายรูป
ไม่เป็นไรค่ะประทับใจ
ได้ครับพี่
ถ่ายรูปโอเค
ประทับใจ
น้องเกียรติมาลูกมา
มาคุณเกศครับเชิญครับ
อะไรค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเค
ครับมาแล้วเป็นไงมาหายกลัวไหม
ขอบคุณค่ะ หายกลัวดีใจค่ะมั่นใจแต่มั่นใจตั้งแต่ดูแล้วแหละ
หายกลัวครับมั่นใจครับ ไม่เจอตัว
เมื่อวานเห็นพี่ถือกระดาษอยู่มี
มั่นใจ อันนี้คือเขาจดอะไรให้ถามเขาให้ถามเขาให้ถาม
อ๋อโอเค มีกระดาษแล้วก็มีคำถาม
มีคำถาม มีคำถามครับ
มีสคริปต์
จะได้เคลียร์โอเคครับ
อ่ะ
มางี้ดีกว่าสบายใจพี่ผมบอกมา
ใช่สบายใจ
ใช่
ดีกว่า
ครับ
ตอนแรกพี่จะให้น้องเราไปส่งถึงหน้าบ้านไปได้แต่พี่จะไม่สบายใจ
ครับ ครับ
ถ้าพี่มาเห็น
แต่เมื่อเช้าก็ว่าจะเอาแพ็กเกจเดิมนะคะจะให้ไปส่งแล้วเพราะว่ามันสายแล้วกลัวจะกลับบ้านช้า
อ๋อ
เออ
กลัวจะกลับแล้วมันมืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ ครับ
ไม่จากนี้ไป2
เลยว่าจะ
ชั่วโมงกว่าๆเมื่อกี้
2 ชั่วโมงกว่า
แต่เราขับรถไม่เร็ว
ได้ แต่แล้วพอมานี่พี่เคยมาที่นี่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะไม่เคยมาเลย
ไม่เคยกลับมาครั้งแรกสระแก้ว
ครั้งแรกที่มาเลย
ใช่ครับ
โอ
ใช่
้
โชคดีแล้วที่เขาไปรับ
ปกติก็ผ่านไปแถวแถวระยองจันทบุรีอะไรแล้ว
มาเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพี่นะฮะ ขอบารมีหลวงพ่อโสธรทั้ง3องค์นี้นะครับเงินทองหน้านะครับคุ้มครองปกปักรักษานะครับพี่โกโก้กับพี่น้องนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่คนรักใช้รถคันนี้นะครับมีความสุขความเจริญมีบ้านมีรถลูกหลานชายหญิงดีทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆครับไปมีแต่เงินทองนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับ ผมขออนุญาตเลี้ยงข้าวกลางวันผูกแขนด้วยนะครับพี่เดี๋ยวพี่เอาพระกลับเข้ารถมาเดิม
โอ้ ครับผม ครับขอบคุณมากครับพี่อ่ะ
ครับพี่โชคดีครับพี่โชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับพี่ขอบคุณมากนะครับพี่โกโก้
ครับ
ครับพี่
ได้เจอตัวจริงแล้ว
ได้ครับ พี่โชคดีนะครับพี่
ทางปลอดภัยนะคะ
ครับโชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ได้ครับโชคดีครับพี่ ได้เดี๋ยวน้องเปิดประตูให้
ครับผม
นี่ กุญแจให้2 ดอกเรียบร้อยนะลูกนะโอเคครับผม เบรกมือลงนะครับพี่ ครับโชคดีครับพี่ โชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ เป็นเรื่องปกตินะครับที่ไม่รู้จักกันและไม่เคยมาที่จะกลัวเรื่องธรรมชาติครับ แต่ถ้าเจ้าของออกมาเองและทุนจดทะเบียน50 ล้านและมีการรับประกันและประหยัดไป 600,000 กว่า ลดแค่ปีกว่าๆจะหายกลัวไหมครับ